เจมิพัทเริ่มได้เลยค่ะ พี่พัดเปิดไมค์ก่อนนะคะ
เลยนะคะ
โอ้ ปัจจา
พี่พัด พี่พัดเปิดไมค์ค่ะพี่หมีปิดไมค์ก่อนค่ะ
โอเคค่ะ
ยังอยู่พี่พัดว่าพี่พัดเปิดแล้ว แต่ไปปิดเหมือนเป็นปิด iPad นะพี่งงอ่ะ โอ้เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปปิดเหมือนปิดตัว iPad ของพี่พัดอ่ะ งั้นพี่ทำนี้ดีกว่าถ้างั้น
อัน
พี่ดีลิท
หนึ่งแล้วก็ non audio ไว้อันหนึ่งแล้วก็เปิด
พี่พัด non audio แล้วแหละพี่พัด non audio แล้วทำไมมันนะอ่ะไม่เป็นไร พี่เอานี้แหละเอานี้ดีกว่า ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินค่ะได้ยิน
ค่ะได้ยินแล้วเนาะ พี่พัดว่าพี่พัด non audio แล้วทำไมตัวนี้มันไม่ดัง งง
พี่พัดปิดเสียงมันไว้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้เราจะมาทำวิจัยนะคะธรรมวิจัยในรูปนามนะคะโดยการ ผ่านการบริหารร่างกายนะคะเพื่อให้ปรับสมดุลของ ความรู้สึกทางกายนะคะให้สมดุลใจแล้วก็จะสมดุลด้วยนะคะ การสมดุลนี่ก็คือ มันจะทำให้เราเวทนาเราจะเบาบางคือพอทนได้นะคะแล้วก็ ไม่หนักไม่เบาเกินไปนะคะแล้วก็คือเป็นกลางก็คือพอเหมาะพอดีมันจะขึ้นเป็นวิปัสสนาได้นะคะวันนี้ด้วยการโยคะนะคะ แล้วก็ ทำตามดู ฝึกนะคะสติสมาธิแล้วก็ปัญญานะคะผ่านการเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ให้รู้ให้ดูให้รู้ตัวทั่วพร้อมนะคะ แล้วก็ทำเป็นจังหวะจังหวะช้าๆนะคะ แล้วก็พอเหมาะพอดีนะคะแล้วก็สังเกตนะคะสังเกตกายเวทนา จิตแล้วก็ธรรมนะคะกายก็คือ ดูการเคลื่อนไหวของตามดูตามรู้การเคลื่อนไหวของ ความรู้สึกของทางกายด้วยการในอิริยาบถใหญ่ยืนเดินนั่งนอนนะคะหรือว่าอิริยาบถย่อยก็คือลืมตาอ้าปาก เหลียวซ้ายแลขวาก้มเงยเป็นต้นนะคะค่ะก็เดี๋ยวนี้ก็ดูการเกิดดับของการเกิดดับนะคะ จะเกิดจะดับนะคะแล้วก็ ก็จะมี แล้วก็ดูเวทนาเวทนาก็ดูการเคลื่อนไหว ก็ยืดหย่อนหรือว่า จากหนักกลางเบาเบากลางหนัก อันนี้ก็ดูท่าหนัก กลางเบามันก็เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์นะคะค่ะแล้วก็เบามากลางมาหนักเราก็จะเปลี่ยนให้มันสมดุลนะคะให้เปลี่ยนให้เป็นไตรสิกขานะคะศีลสมาธิปัญญานะคะ แล้วก็เราก็จะทำ แล้วก็สังเกตว่าเรามีตัวรู้ผู้มีตัวรู้มีรู้รู้เฉยๆหรือเปล่านะคะให้ดูด้วยนะคะแล้วก็ดูตัวรู้ผู้ดูผู้รู้ว่าเราอยู่แนบหรือว่าเราอยู่ข้างบนเป็นฉายลงมาฉายลงมาแบบไหนคะบางคนก็บอกว่าเป็นโดรนฉายลงมาบางคนเขาก็จะใหญ่เป็นอาจจะเป็นจานดาวเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะสร้างตัวรู้ของเราให้ใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆนะคะในขณะที่ทำเราก็ดู ในก่อนปฏิบัตินะคะแล้วก็ขณะปฏิบัติก็คือแล้วก็ระหว่างขณะปฏิบัติแล้วก็หลังปฏิบัติไตรสรณคมนะคะค่ะแล้วก็ ให้ดูตัวผู้ดูผู้รู้นะคะรู้เฉยๆหรือว่าดูเฉยๆนะคะให้ดูด้วยแล้วก็จากนั้นเราก็ประเมินว่าเราได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะค่ะวันนี้เราเริ่มเลยนะคะค่ะ ก็วันนี้เราจะนั่งใน ท่านั่งอะนะคะท่านั่งก็ขัดสมาธินะคะ ค่ะแล้วก็เท้าซ้ายหรือเท้าขวาอยู่ ด้านหน้าก็ได้นะคะวันนี้เราจะเปลี่ยนท่านะคะเราเบื่อมันครูจิบอกว่า มันท่าเดิมๆแล้วมันเบื่อแล้วเราก็จะเอาท่าใหม่นะคะค่ะก็ขัดสมาธิแล้วก็กางวางเท้าวางมือไว้ข้างๆเข่าเห็นไหมน้องยุ้ยเห็นไหมคะ เห็นไหม
พี่พัดกดกล้องดูนิดนึงค่ะจะได้เห็นขาด้วยโอเค ประมาณ ค่ะค่ะ
ได้ไหมนี่นะได้นะคะ
ได้
เราจะกางอย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะ ก้มลงเป็นจังหวะจังหวะอย่างนี้นะคะ5จังหวะนะคะค่ะแล้วก็จะดูความตึงความหย่อนนะดูหนักกลางเบาเบากลางหนักนะคะแล้วก็จากหนักกลางเบาจากหนักกลางเบานี่มันก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยค่ะก็คือตามกฎไตรลักษณ์นะคะก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานะคะแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญาด้วยการปรับให้มันสมดุลนะคะดูความสมดุลของร่างกายนะคะค่ะเริ่มเลยนะคะ ค่ะ เคลื่อนหยุดหนึ่งก้มลงข้างล่างเลยนะคะก้มเคลื่อนหยุดหนึ่งค่ะก็จะหนักไปเบานะคะเคลื่อนหยุดสองค่ะก็จะหนักข้างหลังนะคะท้องเราก็จะเบาค่ะแล้วก็แขนทั้งสองข้างแล้วก็จะหนักนะคะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะคอบ่าไหล่แล้วก็จะหนักนะคะเคลื่อนหยุดสามก็จะกลางๆนะคะพอทนได้ตัวรู้ตัวดูเฉยๆมีไหมคะทุกท่านค่ะเคลื่อนหยุดห้าเคลื่อนหยุดสี่ค่ะก็หนักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเคลื่อนหยุดห้าก็จะหนักค่ะ
แล้วทีนี้เราก็จะนับ3ลมหายใจนะคะ หายใจเข้าหนักค่ะ หายใจออกจะเบานะคะ หายใจเข้าจะหนักค่ะ หายใจออกจะเบานะคะ หายใจเข้าจะหนักค่ะ หายใจออกจะเบาค่ะ แล้วทีนี้เราจะย้อนกลับมานะคะ ให้ดูรอยต่อด้วยนะคะ ถ้าใครเห็นรอยต่อนะคะ จะวาร์ปนะคะ ค่ะ ก็คือเปลี่ยนจากไตรลักษณ์เป็นไตรสิกขานะคะ ค่ะ ก็ เคลื่อนหยุด 5ก็จะหายวาร์ปไป1ก้อนนะคะ ก้อนทุกข์เรานะคะ เคลื่อนหยุด4ค่ะ เคลื่อนหยุด3ก็จะกลางๆนะคะ เคลื่อนหยุด2ค่ะ เคลื่อนหยุด1ก็จะสบายๆพอทนได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ท่านต่อไปเชิญพี่แอมค่ะ
ทำไมเร็วจังเลยคุณผัด <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะยืนกันบ้างนะคะ เมื่อกี้คุณพัดบอกว่าครู อยากให้ทำท่าใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ
ค่อยๆลุกขึ้นยืนเป็นจังหวะกันนะคะ
แล้วเราก็จะเอาขาหนึ่งไว้ข้างหน้านะคะ กระดกปลายเท้าขึ้นเล็กน้อย
พี่แอม ขยับไปถอยออกค่ะจะได้เห็นเท้าพี่แอมโอเค
แล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆก้มตัวเป็นจังหวะ 5 จังหวะ 1 2 3 4 5 แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆขึ้นนะคะ โอเคไหมคะ
คุณหมอได้ไหมคะคุณหมอ หมอได้นะ
คุณหมอก้มเล็กน้อย
คุณหมอระวังล้มนะคะคุณหมอนั่งคุณหมอนั่งบนเก้าอี้ไหมคะนั่งบนเก้าอี้ไหม แล้วก็กระดกเท้าแล้วก็นั่งบนเก้าอี้กระดกเหยียดเท้ามาข้างหน้าแล้วเราก็เอามือลูบไป5จังหวะได้เหมือนกันคุณหมอนั่งทำดีกว่า โอเคคุณหมอกดกล้องลงด้วยนะจะได้เห็นคุณหมอ โอเค
ค่ะ แล้วก็ มาทำการยืดเหยียดเพื่อสังเกต อาการทางกายนะคะ ก็คือการกระดกเท้า การเคลื่อน การหยุดนะคะ แล้วก็สังเกตความรู้สึกที่เกิดกับกายก็คือเวทนา เช่นความตึง ความหย่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ อาจจะ ขยับเท้าซ้ายขวาเล็กน้อยเพื่อทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะคะ จากนั้นเราก็เอาเท้าขวา ไปข้างหน้า กระดก เท้าขวาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทำการก้มนะคะ ก้มครั้งที่1 2 3 4 5เราก็จะสังเกตเห็นว่าความหนักของความตึงของต้นขาด้านหลังมันเพิ่มขึ้นนะคะ เราค้างไว้ 1 2 3 4 5 แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นกันนะคะ สังเกตว่าเดี๋ยวต้นขาด้านหลังความหนักมันจะค่อยๆลดลงนะคะ ขึ้น 1 2 3 4 5 เราก็เอาขากลับมา เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างหนึ่งกับขาซ้ายนะคะ เอาขาซ้ายไปข้างหน้า แล้วก็กระดกปลายเท้าเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ขาทั้งสองข้างเรายังสบายๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆก้มตัวลงแล้วสังเกตว่าขาหลังของเรามันจะค่อยๆหนักขึ้นนะคะ ก้มตัวครั้งที่1 2 3 4 5 ตอนนี้ขาข้างซ้ายของเราหนักมากเลยนะคะ เราจะค้างไว้5ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นกันนะคะ สังเกตว่าความหนักมันจะค่อยๆหายไปนะคะ ขึ้น 1 2 3 4 5 เราก็เอาเท้าซ้ายกลับเข้ามาค่ะ จบแล้วค่ะ
เยี่ยมค่ะพี่แมน เก่งมากค่ะ ท่านต่อไปค่ะ พี่น้อยพี่น้อยขอดึงท่า พี่น้อยขอดึงท่าค่ะ
อันนั้นก็ยืนต่อเลยนะคะ
โอเค
<laughs> ทุกคนนั่งไปแล้ว
<laughs>
คุณหมอก็นั่งเลยนะคะ ไม่ต้องยืน
คุณหมอนั่งเลยค่ะคุณหมอนั่ง
คุณหมอนั่งไปเลยค่ะ ไม่ต้องยืน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำท่านี้กันนะคะ ยืดสีข้าง เพราะวันนี้เวทนาที่สีข้างเยอะมาก ขอยืดสีข้างหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราท่าแรกทำให้ดูนะคะ ก็เอามือมาประสานกันไว้นะคะ แล้วก็ผลักลงเนาะ แล้วก็เอาขึ้นไปอย่างนี้นะคะ 8 จังหวะนะคะ แล้วเราก็จะคลายออก 8 จังหวะ แล้วเดี๋ยวพอจังหวะที่ 4 เราก็จะผลักไปข้างหลัง เอาแขนไปข้างหลัง แล้วก็ลงมาแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะเราก็กระจายสัมปชัญญะ ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมก่อนนะคะ แล้วก็ดูเราก็จะดูเวทนาทางกายของเรานะคะว่า มันมีมากมีน้อยขนาดไหนดูการเคลื่อนการหยุดในเคลื่อนหยุดมันมีความหนักความเบาเกิดขึ้น ตึงหย่อนสีข้างสองข้างคงจะไม่เท่ากันแล้วขาที่เรายืนที่พื้นนี้เท้าที่กระทบพื้นนี้พอเรายกมือขึ้นไปเนี่ย ความหนักลองสังเกตดูว่าความหนักที่มันอยู่ที่ขาทั้งสองข้างเนี่ยที่เท้าเนี่ยมันหนักเท่ากันหรือเปล่านะคะน้องนิ่มไม่เห็นหัวน้องนิ่มเลยอ่ะ <laughs> น้องนิ่มหายไปไหน นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะคะก่อนที่เราจะเริ่มกันเราก็ ยืน ซอยเท้าเล็กน้อยลองดูนะคะการซอยเท้าอันนี้ก็เอาเท้าขึ้นมันมีความเบาเกิดขึ้นเอาเท้าลงมันก็มีความหนักเกิดขึ้น ก่อนที่มันจะมีความหนักความเบาเกิดหนักไปหาเบาเนี่ยมันจะมีความเป็นกลางๆอยู่ด้วยลองสังเกตดูนะคะ จากเบาไปหาหนักมันก็จะมีความเป็นกลางๆอยู่ด้วยเดี๋ยวขณะที่เราทำไปนี้ เคลื่อนหยุดไปถ้าใครสังเกตจับดูอาการ เป็นกลางๆได้ก็ลองดูนะคะ ค่ะ ค่ะ นิ้วมือของเราตอนนี้นะคะ มันเบาอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะเอามาประสานกันไว้นะคะประสานเลยนะคะเริ่มค่ะ ประสานนะกดลงไปนะคะ ให้อยู่นู้นนะเรามาเริ่มกันเลยนะคะกระจายสัมปชัญญะทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วเดี๋ยวถ้าใครสังเกตผู้รู้ผู้ดูก็สังเกตตามไปด้วยนะคะค่ะเริ่มนะคะเคลื่อนหยุดหนึ่ง ความตึงหนึ่งระดับเกิดขึ้นแล้วนะคะที่แขน ที่ขา เคลื่อนหยุดสอง อีกหนึ่งระดับนะคะ เคลื่อนหยุดสาม เคลื่อนหยุดสี่ ความเป็นกลางๆเริ่มมาแล้วนะคะเคลื่อนหยุดห้า ความเป็นกลางๆก็ยังมีอยู่นะคะเคลื่อนหยุดหก ความตึงเริ่มมาแล้วนะคะที่แขนทั้งสองข้างสีข้างทั้งสองข้างอย่าลืมสังเกตอาการเคลื่อนหยุดมีความหนักความเบาผู้รู้มาหรือยังผู้ดูมาหรือยังนะคะ เคลื่อนหยุดหก เคลื่อนหยุด7ความตึงมาแล้วนะคะทั้งแขนทั้งลำตัวทั้งสองข้างสีข้างทั้งสองข้างขาทั้งสองข้างเคลื่อนหยุด8ตึงถึงตึงมากที่สุดเลยนะคะตอนนี้ ผู้รู้เฉยๆผู้ดูเฉยๆมาหรือยัง เดี๋ยวเราจะค้างท่านี้กันไว้สักครู่นะคะให้เหมือนมีใครมาผลักมือเราไปข้างบนนะคะ แล้วหน้าก็แงนลองแงนมองที่เพดานนะคะ ค้างไว้สักครู่หนึ่งค่ะ สังเกตลมหายใจเข้าออกทางจมูกสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคลาย ท่าออกบำบัดเวทนาที่มันหนักถึงหนักมากที่สุดให้ผ่อนมาเป็นเบานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาบำบัดเวทนาก้อนนี้ออกกันนะคะสังเกตตอนนี้มันมีความตึงถึงตึงมากที่สุดที่แขนที่ลำตัวทั้งสองข้างของเราที่ขาก็ตึงที่เท้ายังมีความหนักด้วยนะคะ เดี๋ยวสังเกตอาการเคลื่อนหยุดความหนักความเบาตามไปนะคะเริ่มคลายท่าค่ะ เคลื่อนหยุด8ความตึงเมื่อกี้นี้หายไป1วาบนะคะเคลื่อนหยุด7หายไปอีกนะคะเคลื่อนหยุด6เคลื่อนหยุด5ความเป็นกลางๆก็เกิดขึ้นนะคะเคลื่อนหยุด4ความเป็นกลางก็ยังคงอยู่นะคะเคลื่อนหยุด3ตอนนี้มันตึงที่หน้าแขนขึ้นมาแทนนะคะใช่ไหมเคลื่อนหยุด2เคลื่อนหยุด1ความเบาสบายเกิดขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาพี่หน่อยค่ะ อืม น่าจะได้อีกสักหนึ่งท่านนะคะ เชิญพี่ออค่ะพี่ออหนึ่งท่าจ้า เราเปิดไมค์ก่อนนะคะ
วันนี้พี่ใส่บลูทูธน้องยุ้ยได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินค่ะ
อ่ะโอเคเราอยู่ในท่ายืนต่อเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำการยืดเหยียดร่างกายเพื่อปรับสมดุลกายสมดุลใจ ค่ะเนื่องจากว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะต้องมีความรู้สึกหนักรู้สึกเบาหรือเวทนาส่วนมากมันจะหนักเนาะมันจะค่อยๆไต่ระดับจากเบาไปกลางไปหนักแล้วก็จาก เมื่อเราปรับเนี่ย เมื่อเราปรับ เขาเรียกว่าอะไรอิริยาบถของร่างกายค่ะเดิมมันหนักใช่ไหมคะมันก็จะเปลี่ยนจาก หนักเป็นเบาเป็นกลางหนักเป็นกลางเป็นเบาค่ะ ค่ะเราก็จะมาทำการ ปรับร่างกายของเราให้สมดุลคือความพอดีนะคะเมื่อร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลายเบาสบายจิตใจของเราก็จะเบาสบายไปด้วยค่ะค่ะวันนี้เราจะมาในท่ายืนนะคะเดี๋ยวสาธิตก่อนเรายกค่อยๆยกมือขึ้นมาเนี่ย5จังหวะช้าๆค่ะอย่างนี้นะคะแล้วเราก็จะค่อยๆบิดไปข้างหลังนะคะ เห็นไหมดูก่อนว่ามันกี่จังหวะ1 2 3 4 5จังหวะนะคะแล้วเราก็กลับมาที่ตรงกลางแล้วก็ไปทางขวาอีก5จังหวะแล้วก็ค่อยๆกลับมาตรงกลางนะคะเป็นท่าบิดเอวค่ะค่ะเมื่อเราพร้อมแล้วเรา ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมโดยการกระจายสัมปชัญญะนะคะรู้สึกถึงอาการหนักที่เท้าสัมผัสพื้น ขึ้นมาถึงช่วงเอวนะคะเราจะรู้สึกมันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเราก็รู้สึกที่แกนกลางลำตัวของเรานะคะค่ะแล้วเราก็ค่อยๆยกมือขึ้นมาข้างหน้าเนี่ยเป็นจังหวะจังหวะทำช้าๆเพื่อสังเกตอาการเปลี่ยนของอิริยาบถนะคะค่ะเราเริ่มกันเลยนะคะค่ะเคลื่อนหยุดหนึ่งรู้สึกถึงความหนักของแขนที่เริ่มขึ้นเล็กน้อยเคลื่อนหยุดสอง เคลื่อนหยุดสาม เคลื่อนหยุดสี่ เคลื่อนหยุดห้าแล้วเราก็ค่อยๆบิดเอวไปทางซ้ายช้าๆนะคะ5จังหวะให้เราสังเกตดูสิ่งที่ถูกรู้ก็คืออาการตึงอาการ หย่อนนะคะหนักและเบาค่ะแล้วก็อาการเคลื่อนอาการหยุดนะคะเราสังเกตตรงนี้มันก็จะมีความรู้สึกที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเราเคลื่อนไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเบานะคะแต่พอเราหยุดเนี่ยมันก็จะหนักนะคะค่ะเราลองสังเกตช้าๆนะคะเคลื่อนไปช้าๆค่ะเคลื่อนหยุดหนึ่งตอนนี้ที่เอวบิดไปนิดนึง เคลื่อนหยุดสอง ค่ะมีผู้รู้ผู้ดูไหมลองสังเกตนะคะอันนี้เป็นความหนักระดับกลางๆที่มันค่อยๆไต่ระดับขึ้นเคลื่อนหยุดสามอันนี้เอวของเราเนี่ยถูกบิดไปทางซ้ายมากขึ้นนะคะความรู้สึกก็คือเอวข้างขวาเนี่ยมันจะตึงข้างซ้ายมันจะหย่อนมันจะไม่เท่ากัน เคลื่อนหยุดสี่ค่ะตึงมากขึ้นอีกหนึ่งระดับ เคลื่อนหยุดห้าอันนี้ตึงมากที่สุดที่เอวข้างขวาขณะที่เอวข้างซ้ายก็มีความตึงแต่มันจะเบากว่านะคะแล้วก็ยังรู้สึกอยู่ที่เท้าที่เอวค่ะที่แขนสองข้างแขนข้างซ้ายจะตึงมากกว่าแขนข้างขวานะคะปลายนิ้วมือของเราก็ยังอยู่ค่ะเราจะค่อยๆผ่อนปรับจากหนักให้เป็นกลางและเป็นเบาช้าๆนะคะ5จังหวะค่ะ เคลื่อนหยุด5ค่ะสังเกตความตึงความหนักที่แขนทั้งสองข้างมันไม่เท่ากันแต่มันจะค่อยๆลดลงนะคะเคลื่อนหยุด4ค่ะเบาขึ้นอีกหนึ่งระดับ กลางๆ เคลื่อนหยุด3ตอนนี้เป็นความหนักความเบาระดับกลางๆเคลื่อนหยุด2 เคลื่อนหยุดหนึ่งตอนนี้ที่เอวเนี่ยความหนักจะหายไปแล้วนะคะ ที่สีข้างค่ะเราก็ทำความรู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งกระจายสัมปชัญญะไปทั่วตัว รู้สึกที่ขาที่เอวที่แกนกลางลำตัวค่ะ
ชาร์จอยู่เออโอเค เดี๋ยวไป
เราก็ค่อยๆพลิกไปทางหันไปทางขวาช้าๆ5จังหวะค่ะเคลื่อนหยุดหนึ่งตอนนี้เอวของเราถูกบิดไปแล้วเล็กน้อยนะคะ เคลื่อนหยุดสอง ค่ะเรามองสายตาทอดไปไกลๆนะคะเราจะมีสิ่งที่ถูกรู้ กับผู้รู้ที่เกิดขึ้น เคลื่อนหยุดสาม จากเอวตึงขึ้นอีกนิดนึงที่ข้างซ้ายนะคะข้างขวาไปหย่อนนิดนึงเคลื่อนหยุดสี่ เคลื่อนหยุดห้าตอนนี้ตึงและหนักระดับมากที่สุดนะคะที่ต้นแขนที่เอวที่สีข้างนะคะอันนี้เราค่อยๆผ่อนจากหนักให้เป็นกลางเป็นเบานะคะ เคลื่อนหยุดห้าค่ะความตึงที่เอวหายไปที่สีข้างก็หายไปขาเรายังอยู่นะคะ เคลื่อนหยุดสามตอนนี้เป็นความตึงความหนักระดับกลางๆเคลื่อนหยุดสองลดลงอีกหนึ่งระดับค่ะ เคลื่อนหยุดหนึ่งค่ะเราก็ค่อยๆเอามือลงเป็นจังหวะช้าๆ5จังหวะเคลื่อนหยุดห้า ค่ะความหนักความเบาค่อยๆลดลง เคลื่อนหยุดสี่ค่ะรู้สึกถึงความเบา ที่เกิดขึ้นช้าๆนะคะเคลื่อนหยุดสามอันนี้ระดับกลางๆเคลื่อนหยุดสอง เคลื่อนหยุดหนึ่งค่ะรู้สึกเบาสบายทั้งที่เอวหัวไหล่นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
โมทนาพี่ออค่ะ
ค่ะค่อยๆนั่งลงเป็นจังหวะช้าๆนะคะ
โอเคค่ะน่าจะวันนี้น่าจะได้สี่ท่านนะคะ
ค่ะ